สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Random นะคะ กับหัวข้อเขาเป็น soulmate twin flame หรือเจ้ากรรมนายเวรของคุณนะคะ เพราะว่า รู้สึกว่าเดี๋ยวบางคนอาจจะมีบางคนที่มีความสับสนว่าเขาเป็น twin flame เขาเป็น soulmate ของเราทั้งๆที่ความรักความสัมพันธ์นี่มัน toxic มากๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบ อ่ะ ลองทำหัวข้อนี้แล้วกันเนาะ มาเช็คกันดูนะคะว่าเขาเนี่ยเป็น soulmate twin flame หรือเจ้ากรรมนายเวรของคุณ ก่อนอื่นขอให้ความรู้นิดนึงนะ คือคุณต้องเข้าใจ เอ่อ twin flame กับเจ้ากรรมนายเวรเนี่ย มันจะใกล้เคียงกันนิดนึง เพราะว่าเมื่อคุณเจอ twin flame เนี่ยความรักของคุณมันจะไม่ง่ายดาย แต่แต่มันจะไม่ toxic ขนาดที่ว่าไป เอ่อ ต้องไปแย่งชิงหรือว่ามีความสัมพันธ์ลับๆซ่อนๆอะไรแบบนี้เกิดขึ้นอ่ะ มันไม่ใช่แบบนั้นอ่ะ twin flame เนี่ย คือมันจะยากตรงที่ก่อนที่มันจะ reunion กันอ่ะ แต่ละฝ่ายอ่ะ แต่ละคน feminine กับ masculine เนี่ย จะต้องแยกกันไปเพื่อเติบโต เพื่อเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดก่อนที่จะกลับมา reunion กัน แต่การเจอกันอ่ะ เป็นการเหมือน awakening เหมือนการแบบให้ตื่นรู้อะค่ะ เจอกันเพื่อเพื่อปลุกพลังงานอะไรบางอย่างในตัว แล้วหลังจากนั้นอ่ะ มันจะต้องเกิดเหตุการณ์มี conflict อะไรเกิดขึ้น แต่การแยกกันเนี่ย มันไม่ได้แยกกันเพราะมีมือที่สาม มีความสัมพันธ์ลับๆซ่อนๆ เช่น เขาไปมีเมีย เขามีเมียแล้ว เขามีสามีแล้ว แล้วมาแอบคบกันอะไรอย่างเงี้ย มัน มันไม่เชิงแบบนั้น มันไม่ใช่แบบนั้น แต่ส่วนใหญ่นะ มันจะเป็นประมาณว่า พอมาเจอกันปุ๊บ รักกัน มีความสัมพันธ์ที่ดี และมันจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่าง เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้คุณกับเขาต้องแยกกัน เช่น เขาอาจจะต้องแบบว่า เอ่อ เขาอาจจะตกงานอยู่ ต้องไปพัฒนาตัวเอง แต่เขายอมปล่อยมือคุณ เพราะว่าเขาไม่อยากดึงคุณมาลำบากกับเขา เขาจะต้องไปพัฒนาตัวเองก่อน ไปเติบโต ไปเรียนรู้ ไปใช้ชีวิต ไปทำให้ตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นก่อน ส่วนคุณก็ไปใช้ชีวิตของคุณ และเป็นคุณในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น เป็นคุณในเวอร์ชั่นที่สมบูรณ์แบบที่สามารถรักตัวเองและดูแลตัวเองได้ อะไรแบบเนี้ย แล้วเมื่อทั้งสองคนอ่ะ เป็นวงกลมที่สมบูรณ์แล้วอ่ะ สองคนจะกลับมาเจอกัน และได้ reunion กัน และได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข อะไรแบบนั้น แล้วมันจะเป็นพลังงานที่ยิ่งใหญ่เมื่อ twin flame ได้กลับมา reunion กัน อืม แต่บางคนเข้าใจผิด บางคนแบบว่าอาจเจอกันรักกัน แต่ แต่เขาอะ แต่เขาแบบ มีมือที่สามเข้ามา เขาไป ไปยุ่งกับมือที่สามก่อน แต่คุณก็รอเขา แล้วคุณเข้าใจว่ายังไงเขาก็เป็น twin flame ของคุณ เขาจะต้องกลับมาหาคุณ อันนี้ไม่ใช่ละ อันนี้มัน toxic นะคะ หรือไม่เขา เขามีลูกมีเมียอยู่แล้ว แต่เขามายุ่งเกี่ยวกับคุณ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ดึงคุณให้ตกต่ำ อันนี้คือการดึงคุณให้ตกต่ำ เออ มันไม่ได้ส่งเสริมกันให้ ให้ไปในทิศทางที่ดีขึ้น อันนี้ก็ไม่ใช่ twin flame เพราะฉะนั้นแยกแยะให้ออกนิดนึงเนาะ ไม่ใช่เลยหรอก เรากลัวว่าคุณเข้าใจผิด แล้วคุณน่ะ จะแบบ เข้าใจผิดคิดว่าเจ้ากรรมนายเวรของคุณเป็น twin flame หรือเป็น soulmate ของคุณ แล้วคุณก็แบบใจจดใจจ่อรอแต่เขาคนนี้ไม่ move on ไม่เดินหน้าไม่หาคนอื่น แล้วก็ไม่ยอมปล่อยเขาไปอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ มาเช็คกันดีกว่านะ ว่าเขาคนไหน เอ่อ เขาคนเนี้ย คนที่คุณนึกถึงอยู่เนี่ยนะคะ เป็น soulmate เป็น twin flame หรือว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรของคุณ ว้าว Four of Wands เอาใบแรกออกมาดีนะ ใจชื้น Death Hangman Magician Princess of Cups หรือเด็กถือถ้วยนั่นเองนะคะ Eight of Cups ว้าว Ten of Cups เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ว้าว Ten of Pentacles เฮ้ย <laughs> เฮ้ย อะไรอีกแล้ว คนฟังแบบ มันจะเฮ้ยอะไรนักหนา แล้วก็ไม่บอกสักที เดี๋ยวก่อน ขอเปิดให้ให้หมดก่อนทีเดียว แล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง อะไรเนี่ย อืม Finance and Career โอเค Finance and Career จะมาบอกอะไรคุณ เดี๋ยวขอขยับไพ่นิดนึงนะ เขาเป็น soulmate เขาเป็น soulmate twin flame หรือเจ้ากรรมนายเวรของคุณ บางคนดูไพ่บ่อยๆเนี่ย เห็นหน้าไพ่แบบเนี้ยพอจะเดาออกแล้วนะ Sword and Rose โอเค วิไพ่ดีนะ อ่ะ บอกให้สบายใจก่อนนิดนึงว่า ไม่ใช่คู่กรรมแน่นอน เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวรแน่นอนนะคะ เขาไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวรของคุณ เพราะฉะนั้น สบายใจได้ อ่ะ ดูต่อกันเลย ถามว่าเป็น soulmate หรือ twin flame ดีกว่า คนเนี้ย อืม เป็น soulmate หรือ twin flame มีความเป็นไปได้แบบก้ำกึ่งมากเลยนะ เอ่อ คือถ้าเขาเป็น soulmate ของคุณ เป็นเนื้อคู่ของคุณนะ เป็นเนื้อคู่ที่ ที่มีความ ลึกซึ้งกันมากๆอ่ะ มีความผูกพัน มีความลึกซึ้งกันมา ตั้งแต่ อดีตชาติเลยด้วย และในชาติเนี้ยยังไงก็ต้องได้ลงเอยกัน และมีความสุขมากๆ คุณเห็นไหม คือไพ่มันเปิดมาก็เป็น Four of Wands แล้วนะ และไพ่จบสองใบสุดท้ายยังเป็นแบบสิบถ้วยสิบเหรียญ คือแบบสุขสมบูรณ์แน่นอน แต่ระหว่างทางอะ ความรักของคุณอะแน่นอนมันจะมีอุปสรรคบ้าง อาจจะไม่ได้แบบว่า ราบเรียบหรือว่า เอ่อโรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ มันจะต้องมีช่วงเวลาที่ ที่ห่างกันที่ ที่ต้องแยกกัน แล้วมันต้องมีเรื่องของ ความอดทน การรอคอย เข้ามาเกี่ยวข้อง เช่น คุณสองคนอาจจะเจอกันและมีเรื่องที่ ต้องไปจัดการหรือว่ามีสิ่งอื่นที่สำคัญสำคัญเกิดขึ้นในชีวิตที่ที่คุณสองคนจะต้องทำอ่ะ ยังไม่สามารถที่จะแบบว่าแต่งงานลงเอยกันได้แบบมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย แต่จะต้องแบบ รอคอย คือ มันไม่สามารถที่จะทำอะไรรวดเร็วได้ดั่งใจ และมีโอกาสที่ อาจจะต้องห่างหายกันไป พักหนึ่งหรือว่า บางคนก็ครั้งสองครั้งอะไรอย่างเงี้ย หรือบางคนอาจจะแบบมามาไปไปหลายครั้งก็ได้ อืม ระยะเวลาที่ห่างหายเนี่ย บางครั้งนะ เอ่อ บางครั้งก็จะแบบหายไปแบบ วันสองวัน อ่ะ บางครั้งหายเป็นเป็นอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย หรือหายไปเป็นเดือนก็มี บางคนหนักกว่านั้นหายไปเป็นปี แต่คือแต่ละครั้งอ่ะมันมันก็ เอ่อ ความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ความห่างกันของช่วงเวลามันไม่ มันไม่เหมือนกัน เช่น ถ้าหายไปบ่อยๆ ทีๆอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆอ่ะ ไอ้สองสามวันไม่ไม่ไม่อยากให้นับนะ มันอาจจะแบบว่ามีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นที่ไม่สามารถ คุยได้หรือไม่สามารถติดต่อได้หรืออะไรอย่างเงี้ย แบบยุ่งวุ่นวายอยู่กับชีวิตการงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าแบบหายไปแบบเป็นอาทิตย์ เป็นเดือน เป็นปีอย่างเงี้ย อ่ะ นับ ซึ่งบางคนแต่ละคนการหายไปไม่เท่ากัน การหายไปไม่เท่ากัน แต่หายไปเนี่ย บางครั้งเนี่ยคุณจะคิดว่า เหมือนจะจบ เหมือนจะจบแล้ว แต่ว่าสุดท้ายก็วนกลับมาใหม่อีกตลอด คือมันไม่จบกันจริงๆสักที เช่นบางคนหายไปแบบเดือนสองเดือนอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะคิดว่าแบบ โอ๊ย เขา เขาหายไปละ เขาไม่กลับมาอีกแล้ว เราคงแบบหมดวาสนาต่อกันแล้วอะไรแบบเนี้ย อยู่ๆเขาก็โผล่กลับมา อยู่ๆเขาก็ทักทายกลับมา แล้วก็กลับมาเริ่มต้นใหม่ แล้วบางทีเขาก็แบบ ก็เป็นแบบนี้อีก ก็หายไปอีกอะไรอย่างเงี้ย แต่ใดๆเลยนะ ปัญหาหลักๆของคุณอะ ปัญหาหลักๆในความสัมพันธ์ของคุณอะ น่าจะมาจากเรื่องการงานและการเงิน จะบอกว่าเมื่อกี้พอ พูดใช่ไหม แล้วผู้อ่านก็แบบเหลือบไปดู หน้าจอโทรศัพท์ มันเป็นเลขสิบเอ็ด สิบเอ็ด ถึงบอกว่ามันมีความก้ำกึ่งกันมากๆอะ ระหว่างเนื้อคู่กับ twin flame soulmate กับ twin flame มีความเป็นไปได้ที่จะเป็น twin flame ด้วย เป็นความสัมพันธ์แบบเนี้ย มันเหมือนกับว่าตอนที่คุณกับเขาเจอกันนะ ยังอยู่ในสถานะที่ ที่ไม่พร้อม อาจจะยังไม่พร้อมทั้งคู่ หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังไม่พร้อม โดยเฉพาะในเรื่องของการงานการเงิน และ เขาไม่อยากที่จะ ทำให้คุณลำบาก หรือคุณเองก็ไม่อยากจะทำให้เขาลำบาก มันเป็นความรู้สึกที่ดีๆต่อกันน่ะ และรักและเป็นห่วงกันและกันมากเกินกว่าที่จะ เห็นแก่ตัว คือต่อให้รักมากแค่ไหน แต่ว่า ดูสภาพตัวเองแล้ว รู้สึกว่ายังไม่ดีพอ ยังไม่คู่ควร อยากให้อีกฝ่ายได้มีชีวิตที่ดีกว่านี้ อยากให้มีความสุขมากกว่านี้ โอ้ยพูดแล้วจะร้องไห้ คือเขาอะ ไม่ไม่รู้แหละว่าเป็นเขาหรือคุณอาจจะเป็น อาจจะสลับกันได้นะคะ อาจจะทั้งสองฝ่ายก็ได้ คือมีความรู้สึกดีๆให้กัน มีความหวังดีให้กันและกัน อยากให้อีกฝ่ายมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย แต่ด้วยสภาพของตัวเอง สถานะของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นของคุณหรือของเขาอะ ณ ตอนนั้น ณ จุดนั้นมันจะยังมีอะไรที่แบบขาดขาดเกินเกิน มันจะมีอะไรที่ยังไม่พร้อม มันก็เลยทำให้ต้องแยกกัน แยกห่างกัน บางคน บางคนจะเป็นแบบทำตัวเหมือนแบบพระเอกเกาหลี พระเอกซีรีส์อะไรแบบเนี้ย แบบว่า ก็รักแหละ แต่ต้องแกล้งทำเป็นแบบใจร้าย ทำเป็นแบบ เย็นชา ทำเป็นไม่สนใจ เพื่อที่จะให้อีกฝ่ายหนึ่งตัดใจแล้วก็เดินจากไป อยากให้อีกฝ่ายหนึ่งไปเจอคนที่ดีกว่า เพราะว่าตัวเองรู้สึกว่าตัวเองดีไม่พออะไรแบบเนี้ย แต่เมื่อ เมื่อได้แยกกัน เมื่อได้ มีการแบบปล่อยมือกัน หรือว่ายอม surrender จะบอกอย่างนี้นะ ถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอะ ถ้ามันเกิดมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นในความสัมพันธ์และอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย พยายาม ผลักไสคุณ หรือว่าคุณพยายามผลักไสเขา คือถ้าเขาผลักไสคุณออกไป คุณต้องยอม เอ่อ ต้องยอม surrender ต้องยอม ยอมรับอะ ยอมปล่อยมือเขา เพราะยิ่งคุณยื้อ คุณยื้อเขาไว้ มันจะยิ่งนาน มันจะยิ่งนานมากขึ้น พอเมื่อคุณปล่อยมือเขา ปล่อยปุ๊บ เขาอะจะไปพัฒนาตัวเอง มันต้องแยกจากกันก่อน เพราะบางทีการจากกันอะอาจจะเป็นแรงผลักดันหรือแรงส่งเสริมอะไรบางอย่าง เป็นแรงกระตุ้นอะไรบางอย่างก็ได้ อืม แต่ยิ่งคุณแบบ ไม่ยอมปล่อย คุณไม่ยอมแพ้ คุณยื้อ คุณดึง คุณรั้งเอาไว้ มันก็จะยิ่งนาน กระบวนการในการที่จะ ไปพัฒนาตัวเอง ไปเติบโตอ่ะ มันจะยิ่งล่าช้า และการที่จะได้กลับมารียูเนียนกันอ่ะ มันก็จะไกลออกไปอีก มันก็จะช้าออกไปอีก แต่ก็อย่างว่าแหละ ทุกอย่างอ่ะ มันมีเหตุและมีผลของมัน บางครั้งการที่คุณช่วงแรกๆคุณยื้อเอาไว้เนี่ย มันก็เป็นอะไรที่ถูกกำหนดเอาไว้แล้ว มันก็พูดยากเหมือนกัน อืม บางสิ่งบางอย่างมันกำหนดเอาไว้แล้ว แต่เอาเป็นว่าจะพูดให้สบายใจแล้วกัน เพราะว่า ไม่ต้องไปคิดมาก เพราะยังไงซะคุณสองคนจะได้กลับมา อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข แล้วก็เป็นแบบครอบครัวที่สมบูรณ์ ได้ลงเอยกันได้มีความสุข อันนี้อ่านตามหน้าไพ่ เพราะฉะนั้นถ้าใครมาดูแล้วบอกว่า ไม่เห็นจะสมบูรณ์เลย ไม่เห็นจะมีความสุขเลย เขาไปมีคนอื่นแล้ว อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ อันนี้แล้วแต่คุณ อันนี้ก็คงไม่ใช่เรื่องของคุณ คือมันออกมาแบบนี้ เราก็อ่านแบบนี้นะ <laughs> แล้วก็ไอ้เนี่ย Sword and Rose นะคะ Clarity Truth Revelation Solidarity อ่า Solidarity Force Honor Protection Power คือมันเป็นดาบกับดอกไม้กับดอกกุหลาบ มันเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของความเข้มแข็ง แข็งแกร่งและความงดงาม การปกป้อง การคุ้มครอง ก็อย่างที่บอก การที่เขาผลักไสคุณ ออกไปหรือทำตัวเย็นชา ทำเหมือนไม่มีความรู้สึกอะไรเพื่อที่จะผลักคุณออกไปจากชีวิตเขาอะ บางทีเนี่ยเขาทำเพราะเขาหวังดีกับคุณ มันเป็น วิธีการของเขาอะ เพราะเขาคิดว่า ถ้ารัก มันต้องเสียสละ ความรักของเขาไม่ใช่การ ครอบครอง ไม่ใช่การที่ดึงคนที่เขารักลงมาลำบาก หรือว่า มาอยู่ในจุดที่แย่กว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาอยากเห็นคนที่เขารักอะมีความสุขและอยู่ในจุดที่ดีขึ้นกว่าเดิม ถ้าเขาไม่สามารถที่จะดูแลปกป้องคุณได้ เขาก็อยากจะให้คุณได้เจอคนอื่น เจอคนใหม่ที่สามารถดูแลปกป้องคุณและทำให้คุณมีความสุขได้ นี่เป็นวิธีการของเขาในการแสดงความรักต่อคุณ อืม แต่ใดๆแล้วเนี่ย สุดท้ายแล้วคุณกับเขาอ่ะก็จะต้องได้กลับมาเจอกัน ได้กลับมารักกัน ผู้อ่านมีความรู้สึกว่าเนี่ยเป็น twin flame เป็น twin flame ถ้าไม่ใช่ twin flame ก็เป็น soulmate ในเวอร์ชั่นที่เป็น เป็น soulmate ที่ ที่มีความเข้มข้นสูงมากๆ เป็นคู่บุญนะคะ ไม่ใช่คู่กรรม แต่มันก็จะยังมีเรื่องของเวรกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่นั่นแหละ เพราะมันไม่ใช่ทุกคนที่จะบอกว่ามีบุญไม่มีเวรกรรมเลยมันยาก น่าจะไม่มีใครหรอกที่ไม่มีกรรมเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะต้อง ถ้าเป็นเรื่องของ soulmate นะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของเวรกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องอ่ะก็รับกรรมไปก่อน รับกรรมไปในที่นี้ก็คืออาจจะเกิดปัญหาเกิดคอนฟลิกต์เกิด อะไรระหว่างทางระหว่างความรักของคุณสองคน อาจจะต้องแยกทางห่างกันไป อาจจะมีปัญหามากน้อยแล้วแต่เวรกรรมที่ทำกันมา แต่คุณสองคนเนี่ย ถ้าเป็น soulmate ก็คือเป็น soulmate ที่มีความเข้มข้นสูงมากๆ น่าจะแบบอาจจะเจอกันมาหลายภพชาติแล้ว แล้วได้ กลับมาเจอกันอีกอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่ใช่ soulmate แบบนั้นก็เป็น twin flame แน่นอน อืม โอเค อืมฮึ ที่ค่อนข้างจะคิดว่า เป็น twin flame ได้เพราะว่า ให้มันออกมาสิบสิบอะ แล้วก็สัญลักษณ์ infinity แล้วก็เมื่อกี้ที่เหลือบไปเห็นเลขสิบเอ็ด สิบเอ็ด เลขคู่ มันเหมือนทุกอย่างเป็นเรื่องบังเอิญนะ แต่ผู้อ่านก็เชื่อว่า ความบังเอิญมันไม่มีอะ ทุกอย่างมันถูกกำหนดเอาไว้อะ อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนนะ แต่จะบอกว่า ถ้าโดยส่วนตัวของผู้อ่าน ผู้อ่านเชื่อว่า ความบังเอิญไม่มี ไม่มีความบังเอิญ <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้ นะคะ วันนี้ก็ขอจบการอ่านไพ่เพียงเท่านี้ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ